สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SD Gundam Cross Rays กันอีกครั้งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับ อันนี้เป็นตอนที่แผนจับพวก Gundam นะฮะ โอเค ผมก็มีเน้นล็อกล็อกรอบไว้แล้วนะฮะ เพื่อที่จะได้อัพเลเวลอัพหุ่นมานะฮะ
圧倒的な武力によってそのだそれは。
โอเค ก็เดี๋ยวมาดูเนื้อเรื่องกันนิดนึงนะครับ
あ、
อ่า เธอ
君。
サジクロスロードか。
อ๋อ ตอนที่ซาจิกับ ซาจิกับเซซึนะเจอกันนะฮะ อ่า นี่ฮะ มัน
うん、そう。
อืม ใช่
名前覚えててくれたんだ。
โอ้ จำชื่อฉันได้ด้วยเหรอ
誰さん？
ใครเหรอ
ああ、
เอ่อ
最近隣に越してきた。
ห้องข้างๆอ่ะ จำชื่อไม่ได้นะซาจิ
と。
刹那 エフ セイエイ。
ฉันชื่อเซซึนะ เอฟ ซี เอ นะฮะ
先日は災難だったな。
อ่า แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่ซาจิไปติดอยู่บนลิฟต์ elevator นะฮะ แล้วก็พวกโซเลสบีมก็มาช่วยนะฮะ
ああ、ステーションの事件か。
อ่า นี่ฮะ ซาจิก็ เอ๊ะ รู้ด้วยเหรอ
君も知ってたんだね。
เออ เธอก็รู้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ほんと、せっかく初めての宇宙だったのに。
<laughs> ลุย ลุยสึนะฮะ ก็เป็นแฟนของซาจินะฮะ ก็รู้สึกเสียดายครับ ทั้งๆที่เพิ่งได้ไปอวกาศครั้งแรก
まさか研修旅行中に。
そうだね。いつもの彼らはちょっとおかしいから。
อ่ะ ตอนนี้ซาจิก็รู้สึกไม่ค่อยชอบโซเลสบีมนะฮะ เพราะว่ารู้สึกการกระทำของเขาเนี่ยรุนแรงเกินไปอะไรเงี้ยนะ
おかしい。
โอคาชิแปลกแปลกยังไงล่ะ
え、だってそうじゃない？
อืม ก็รู้สึกไม่แปลกเหรอ
ソレスタルビーイングが武力介入を続けた彼らの行動は
นะฮะก็คือ หน่วยโซเลสบีมก็ใช้
世界をこ
อาวุธเข้ามาแทรกแซงนะ
でも私たちの時みたいに人助けもするし、きっとすごいボランティアのつもりなんじゃない？
<laughs> ตอนนี้ลุยก็ยังดูเป็นเด็กอยู่นะฮะ ก็แบบ เอ๊ะ เขาน่าจะเป็นพวกสุดยอดทีมอาสาอะไรสักอย่างนะฮะ แบบเข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือลุยก็แบบยังเป็นสายซื่ออยู่นะฮะ
あとは何かいろいろ。
うん。
อ่า
それが普通の考えか。
อืม พวกคุณคิดกันแบบนั้นเหรอ คิด คิดธรรมดาธรรมดาแบบนี้เหรอ เอ๊ะ
刹那。
เซซึนะ แล้วนายล่ะ เอียะ
何でもない。
ไม่มีอะไรครับ <laughs> โอเค เพราะว่าเซซึนะก็คือมีเป้าหมายในการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนะฮะ
スコットランド首都、この中東の新。こんな場所で
อ่า มารีน่าครับ
同郷の人と出会うとは思わなかった。
มารีน่า อิสไมรุ
あなた、アザディスタンの出身でしょ？
อ่า เธอเป็นคนที่อาซัดดิสถานใช่ไหม
違う。
ไม่ใช่
クルジスだ。
ฉันเป็นคนที่โคราโคราชิส เอ๊ะ โคราชิส
クルシス。そ、そうなの。
รู้สึกคือประเทศที่เซซึนะเคยอยู่เนี่ยมันล่มสลายไปแล้วมั้ง
私、なんて言ったら自己紹介してなかったわね。
私、
อ่ะ ลืม
マリナ・イスマイエール。
ลืมแนะนำตัวเองครับ ฉันชื่อมารีนาอิสมายนะฮะ
カマル・マジリフ。
เซสนะก็ปลอมชื่อตัวเองนะฮะว่าเป็นคามารุมาจิส
カマル君、
คามารุคุง
私はね、
ฉันน่ะนะ
旅でこの国に訪それももう終わりかもしれないけど。
อ๋อ ก็คือตอนนั้น ตอนนี้มา มารีน่าน่าจะเหมือนแบบมาหา มาหาคนที่จะช่วยประเทศตัวเองมั้ง
外国。
ใช่ใช่
そうなの。カマル君も知ってると思うけど、アザディスタンは改革派と保守派に分かれ、
อืม ใช่ฮะ
関でも
ก็คือประเทศ
私たちの生活が悪くなったのも
ตอนนี้ประเทศที่มารีน่าอยู่ก็คือเริ่มขาดแคลนเสบียงอะไรพวกนี้นะ
両者の対立も止めないと。
ソレスタルビーイング。
อ่าเนี่ย
狂信者の親しでも彼らは自分たちのことを神だとでも思っているのかしら。
<laughs> อ่าแล้วก็มีพูดถึงหน่วยโซเลสบีมนะว่าพวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าหรือเปล่านะ
戦争が起これば人は死ぬ。
อืม การเกิดสงครามก็ทำให้คนตายนะฮะ
介入の仕方が話し合いもせず
<laughs> เพิ่งเจอ
平和的解決も模索、それは
เพิ่งเจอกันครั้งแรกมาคุยเรื่องแบบนี้ก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงนะ
おかしなことよ。
話してる間に人は死ぬ。
ระหว่างที่คุยกันอยู่คนก็ตาย
でも
แต่ว่า
クルジスを滅ぼしたのはアザディスタンだ。
อืม ใช่ฮะ ตอนที่ประเทศของศาสนาล่มสลายก็เป็น เป็นอาจจะเป็นว่า เพราะว่าประเทศของอาซาดิสถานด้วยนะฮะ
確かにそうよ。
อืม ก็อาจจะมีส่วนนะ
でも二つの国は最後まで平和的解決を。
อืม นะ ก็เพื่อสันติภาพทั้งสองประเทศ
その間に人は死んだ。
<laughs> แล้วก็ระหว่างนั้นก็ทำให้คนตายนะ ก็คือเหมือนแบบอยู่ในช่วงที่แบบเจรจากัน แต่ก็ช่วงที่คุยกันน่ะ คนก็ยังตายอยู่
カマル君、
เธอ
まさか
หรือว่าเธอ
戦いが終わったのはろくねんも前よ。あなたはまだ若くて
อืม อ๋อ ใช่ใช่นึก
戦っていたの。
ทำให้นึกได้ครับ ก็ มารีนาก็เลยพูดว่าสงครามมันจบไปแล้วเมื่อหกปีก่อนไม่ใช่เหรอ หรือว่าเธอตอนนั้นเธอยังเด็กอยู่เลย หรือว่า หรือว่าเธอตอนนั้นก็คือร่วมสู้ ก็คือตอนนั้นเซสนะยังเด็กอยู่ฮะ แล้วก็โดน
今でも戦っている。
โดนหลอกให้ไปสู้นะ ตอนนี้ฉันก็ยังสู้อยู่
カマル君。
คามารุคุง
違う。
ไม่ใช่
え？
เอ๊ะ งงละ
俺のコードネームは
อ๋อนี่ไง
セツナ・エフセイエイ。
นี่คือ codename ของฉัน เซสนะ เอฟ ซีเอ
ソレスタルビーイングのガンダムマイスターだ。
<laughs> ก็เลยแนะนำแบบเต็มที่ไปเลยฮะ ก็คือฉันเป็น Gundam ไมสเตอร์ของหน่วยโซเลสบีมนะฮะ
ソレスタルビーイング。
紛争が続くようなら、
อืม นี่ฮะ
いずれ。
刹那、
เซสนะ
そんな。
ฮ่า โอเค
現実の問題より彼女の意志。
เป็นการเจอกันที่เป็นการเจอพระเอกนางเอกครั้งแรกที่ นึกถึงเหตุการณ์ ฮีโร่ยุยอ่ะ เออ เหมือนกันอ่ะ สมัย Gundam ภาควิงอ่ะ ผม ตอนแรกดูภาค ดับเบิลโอ แล้วนึกถึงเหตุการณ์ภาควิงเหมือนกันนะ เพราะรู้สึกมันคล้ายๆกัน เงื่อนไขเหตุการณ์นะครับก็ให้เข้าไปคุยกับพีริสนะครับก็คือโซมาพีริสส่วนถ้าเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับ Secret ก็คือให้เราจัดการตัวเซนเซอร์ให้หมดก่อนครับแล้วก็เล่นอาเลลูยาเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับพีริสนะฮะโอเคไอตัวเซนเซอร์ก็คือไอเนี่ยฮะกล่องสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับจัดการให้หมดเลยระเบิดให้หมดพอระเบิดหมดแล้วนะครับให้ใช้อาเลลูยาอยู่ไหนวะอ๋ออยู่อีกแบบหนึ่งอาเลลูยานี่ฮะนะครับแล้วก็โซมาพีริสก็คือที่ว่าเป็นแฟนมันอะเป็นเพื่อนสมัยเด็กนี่ฮะตัวนี้นะครับก็จัดการให้หมดก่อนแล้วค่อยใช้อาเลลูยาเข้าไปนะฮะแล้วก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับไอ้ตรงจรวดอันนี้เนี่ยมันสามารถระเบิดได้นะครับพลังทำลาย ห้าพัน หน่วยนะครับแล้วก็เช็คว่าเนี่ยแผนที่ของมันโจมตียังไงนะครับเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกนะครับสี่แฉกนะฮะแล้วก็ไอ้ยานแม่ลำนี้ก็เช่นเดียวกันครับมันมีท่าระเบิดตัวเองอยู่เฮ้ยอ๋ออันนี้เช็คไม่ได้โอเคอันนี้เช็คไม่ได้ครับแต่ว่าอย่าให้มันเข้ามาใกล้นะไม่งั้นมันระเบิดตัวเองเราเสียหายนะครับถ้าใครที่ดูการ์ตูนมาน่าจะรู้เหตุการณ์นี้อยู่นะฮะโอเคก็เดี๋ยวจัดการต่อครับตัดมาตอนนี้นะครับก็เหลือแค่โซมาพีริสคนเดียวแล้วนะครับแล้วก็ผมจะใช้อาเลลูยาเข้าไปพูดคุยกับเธอฮะก็คือเข้าไปตีเนี่ยแหละโอเคอ่ะดูฉากนิดนึง
羽付きいただく。
ฉันจะการแกละไอ้ลูกไก่
この声、
เสียงนี้มัน
何なんだ
อะไรกันเนี่ย
この頭痛は。
โอ้ยปวดหัวไปหมดก็คือคลื่นสมองมันตรงกันนะฮะสองคนนี้
その程度キュリオスの敵じゃない。
ฝีมือแบบนี้ไม่ใช่ศัตรูของคิริออสหรอก
何？
อะไรกัน
いくら機体が良くてもその程度の腕。
อ๋อพูดถึงหุ่นฮะสภาพหุ่นของฉันเนี่ยดีอยู่แล้วนะหุ่นที่มันขับอยู่นะฮะ
無駄なことを。紛争を根絶させれば人類は一つになれる。僕はそう信じる。
อ๋อ <laughs> ประโยคนี้ดีฮะฉันเชื่อว่าโลกจะต้องกลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะอ่ะมาตารู้สึกเจ็บนะฮะตอนนี้คือคลื่นสมองโดนแทรกเข้ามานะฮะอาเลลูยาแต่ว่าตอนนี้โซมาพีริสก็คือใส่หมวกกันน็อกและกันกันคลื่นสมองอะไรกันความรู้สึกแบบนี้เนี่ยโดนโดนคลื่นสมองกินแล้วนะฮะว้าร้องใหญ่แล้วตอนนี้หรือว่าไอ้ลูกไก่ตัวนี้มันโคโนโคเอะยาเมโรช่วยหยุดเถอะเสียงแบบเนี้ยอ๋อกองกำลังเสริมตามเข้ามาแล้วฮะ อ๋อ นี่คือเซเก้นะฮะ ฮะ ไอ้ลูกไก่มันหยุดเคลื่อนไหวแล้วสินะ โอเค ทุกคนล้อมมันไว้ อย่าพึ่งหัวหน้า มันยังเคลื่อนไหวได้อยู่ เป็นอะไรไปลุย ไม่ใช่ลุย โซมาพีลิสนะฮะ รู้สึกอะไรกันเหรอ อย่าพึ่ง มีบางอย่างกำลังจะเข้ามา อะไรกัน อ๋อ ที่เอเลียฮะ เออ ที่เอเลียอ้อมหลังมาตีหลัง <laughs> อ้อม อ้อมมาตุ๋ย เออ นี่มัน โคโนโคเกคิ เดกาบุสึ ไอตัวใหญ่นั้นใช่ไหม อ่า ใช่ครับ ที่เอเลียนะฮะ เป็น <laughs> ไปตามแผนนะฮะ มาช่วยทัน คิริออส คิริออสเนี่ยไม่เคลื่อนไหวไม่ได้แล้วงั้นเหรอ หรือว่าศัตรูจัดการมันไปแล้วฮะ ดูในโดนศัตรูล้อมนะฮะ โอเคฮะ คิริเลียก็โชว์พาวเลย โอเค รีบถอยออกมา อืม กะจะยิงพวกเดียวกันงั้นเหรอ อ๋อ เออ ใช่ เพราะตอนนั้นที่ไอ้ที่เอเลียเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่วงความลับของหน่วยมันด้วยนะฮะ พวก Gundam อะนะฮะ ต้อง ต้องเป็นความลับครับ ก็เลยกะยิงทำลายหมดเลยนะฮะ อ่ะ นี่ไง ก็เลยส่งคนมาประกบ อะไรกัน เราโดนล้อมแล้วเหรอ โดนปิดกั้นนะฮะ ฉันจะไม่แกไปขวางหรอก อ๋อ โซมาพิลิสก็เลยไปจัดการที่เอเลียฮะ อ่า ใช่ใช่นี่ไง อะไรกัน <laughs> โคเรชิกิโนโคโตเดะ อ๋อ โซมาพิลิสไม่เหมือนตัวอื่นนะฮะ ความเคลื่อนไหวตอบสนองค่อนข้างที่จะไวกว่า เป็น super soldier เหมือนกับ อเลลูยา อ๋อ ที่เอเลียมันใช้ นี่ไง ปลดร่างนะฮะ ร่างแฝง ตอนเห็นครั้งแรกผมยังหูเฮ้ย ผมมึงสวยขนาดนี้เลยเหรอหุ่นยนต์ <laughs> ตอนนั้นดูอยู่แบบดูอยู่ที่ญี่ปุ่นฮะ คือแบบแม่งสวยมากเลย ผมแม่งผิวไหวอะ อ่า การเคลื่อนไหวก็เปลี่ยนไป อะไรกัน หืม ถอดชิ้นส่วนได้งั้นเหรอ
ガンダムナドレ。
Gundam นันโดเลส
目標を消滅させる。
<laughs> นะฮะแล้วก็ตาเป็นประกายนะฮะ พีริสถอยออกมา อ่าถอยมาแล้วฮะ ทำได้ดีมากเลยแก มือซึเดกาบุสึอ๋อเดกาบุสึไอหุ่นตัวใหญ่เนี่ยมัน เปลี่ยนต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละถ้ามันมีร่างแบบนี้อ่าเนี่ยมาล้อมจับ มาล้อมจับตัว เดี๋ยวไอชื่ออะไรวะของที่เอเลียแทน ไอ้นี่ก็กลายเป็น super soldier แล้วฮะซูเปอร์ไซย่า <laughs> อะไรกัน คือคือคือ ทีเอเลียโนไซโคอ๋อ เอ้ยไม่ใช่ที่เอเลียนี่หว่าฮาเลลูยาอ๋อตอนนี้คือมันบอกว่ามันจะโชว์พลัง super soldier ให้เห็นละ เทเม ตาโล
そうさ、俺と同じ。体はあちこち強化され、脳をいじくり回されてできた化け物なんだよ。
โอเคตอนนี้ฮาเลลูยาควบคุมร่างของฮาเลลูยาแล้วนะฮะ ก็คือมันรู้ว่าโซมาพิลิสเนี่ยเป็น super soldier เหมือนกันฮะ <laughs> เข้ามาเลยผู้หญิง อ๋อศัตรูมาเพิ่มเยอะเลยเหรอเนี่ย อ่าโอเคฮะก็ปลดล็อก secret ได้นะครับ มาแล้วแต่ผมรู้สึกว่า secret ในภาคนี้แม่งห่วยมากเลยเออว่าเดี๋ยวจะเขียนรีวิวสั้นๆให้ให้อ่าน <laughs> คือห่วยมากอะภาคเนี้ย นะโอเคครับก็มีศัตรู secret มาอ้อมตียานแม่เรานะฮะ แล้วก็ข้างหน้าก็กองกับกองทัพเสริมเพียบเลย ส่วนอีก map หนึ่งก็จะเป็น ที่เอเลียนะครับกับนาโดเลส ผมคิดว่าเอาที่เอเลียเนี่ยไปอยู่อีก map หนึ่งฮะ จะได้อยู่ด้วยกัน โอเคแล้วเราก็ค่อยไปช่วยเขาครับ อีกส่วนหนึ่งใครเก่งๆก็ไปช่วย ยานแม่เรากันแล้วกันนะ ตัดมาตอนนี้นะครับก็เหลือโซมาพีริสคนเดียวแล้วนะครับผมก็ล้อมกรอบเธอไว้หมดแล้วโอเคเรามาปิดจบด้วยฮีโร่ยุยนะฮะ วิง Gundam เซโร่ ทวินบัสเตอร์ สอยเธอเลย
分かっている、ゼロ。
เข้าใจแล้วเซโร่
ゼロ。
เซโร่
奴の動きを追え。
บอกสิว่ามันจะเคลื่อนไหวยังไง
ゼロよ、俺を導いてくれ。
<laughs> ชี้ทางให้ฉันด้วยเซโร่ แบบคลาสสิกเลยนะฮะ
沈め。
เมื่อก่อนก็โคตรคลั่งเลยฮะคลั่งเซโร่มากนะเมื่อก่อนผม
ツインバスターライフル、出力最大。
<laughs> ยิงซ้ำอีกรอบ อ๋อ มันเหมือนตอนจบในภาค Endless Walk เลยฮะ ที่ว่าแขนมันจะหลุดอะยิงจน
そこだ。
ยิงจนหุ่นจะพังอะเนี่ย ผมว่าแค่นัดแรกเธอก็ตายแล้วนะ
ターゲットロックオン。
何？
นี่ฮะ หุ่นใกล้พังละ เออ ก็เท่ดีนะ
これでは将兵失格ではないか。
戦闘終了。次のターゲットを選定する。
<laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อย เราจะไปภารกิจต่อไปกันนะ โอเค ผ่านเรียบร้อยครับ ฉากนี้ศัตรูก็เยอะระดับหนึ่งอะนะ ก็ต้องค่อยๆเดินเล่นเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ โอเค Mobile Suit ไม่มีแล้วนะ สัญญาณ Mobile Suit โอเค รอดแล้วใช่ไหมพวกเรา โซ่ <laughs> นั่นสินะ น่าจะรอดแล้วแหละ เหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็อย่าเพิ่ง เฮ้ย อย่าเพิ่งปล่อยวางนะ เพราะว่ามันอาจจะซุ่มโจมตีเราก็ได้ เข้าใจแล้วครับ อาเลลูยา ที่เอเรียเป็นยังไงกันบ้าง มาตะมาจิกาเตชิมัตตะฮอนโตโตชิเต อ๋อ ก็คือผิดที่ฉันอีกแล้วสินะ ฉันจะทำยังไงดีนะ เพราะว่าซูเมรังิเนี่ยเป็นคนวางแผนนะฮะ ก็ถือว่าตัวเองพลาดเหมือนกันฮะ สเตตเคลียร์เรียบร้อยนะฮะ โอเคฮะ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งฉากนะครับ ก็ขอตัดจบไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนต่อไปกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย